สวัสดีครับผม มื้อนี้เขามีไก่บักโจ้น มีเมนู ซั่วไก่ครับผมแต่มื้อนี้เขาอยู่กับ ทีมเหนือครับผมมาเป็นทีมงาน Luk Esan กันเลยทีมน้องดำครับผมกินไปด้วยกันกับ Luk Esan เหนือนะครับผมมื้อนี้มาใส่พื้นที่มันอีกแล้ว เบิ่งบรรยากาศกำลังมา ฤดูฝนครับผม เจ้าของบ้านมาแล้ว มาทีนี้ อันนี้เพื่อนน้ำเนี่ย เปียวเชอร์วิส แม่นอยู่เอาเสียงถึงอยู่วะ
ครับ
<laughs> ซั่วไก่ทางเหนือเลยยังมายืนที่นี่วะ
ครับ
ช่องยังครับเนี่ย
ไปด้วยกันกับ Luk Esan เหนือครับ
<laughs> ซั่วไก่ทางเหนือเอิ้นยัง ยำ
มีน้ำไหมพี่
เวลาเขาก็จะมาสีกแล้วก็ปรุงรส
อ๋อยำไก่ครับ
นะเขาเอิ้นยำไก่ครับผม
<laughs> ซัวไก่ <laughs> ไม่เข้าใจ
อีสานเอิ้นซั่ว มาผมสิมีหยังแหน่เป็นสูตรผมเองมื้อนี้สูตรอีสาน
ยำ
ใบมะขามอ่อนใบมะกรูด ครับกูด สูตรผมมีน้ำบ่ต้องเดือดครับผมใส่เลย ตะไคร้มันหายากครับฤดูนี้โอ้แม่นอันนี้ข่า ตะไคร้ ขามเปียกนี่เขาใส่นิดหน่อยก่อน ใส่เยอะเดี๋ยวพลาดครับผม หนึ่งลูกก่อน ครับปรุงรสก็มีเกลือ เน้นเกลือครับผม ต้มซั่วนี่อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาครับ ถ้าไผมักจั่งใส่ ต้มที่แรกนี่ บ่คือต้มส้มมันบ้านนี่ต้มส้มมันบ้านแม่ใส่น้ำปลาก่อน ตอนซั่วนี่เขาสิบ่ใส่น้ำตาลบ่ใส่น้ำปลาใส่แต่เกลือ ใส่กับรสดีนิดนึงเอาเบิ่งใกล้ๆ รอเบิ่งครับผมเดี๋ยวจะต้มไปเปื่อยแล้วก็ฉีกเอาแต่เนื้อ ผมมายำครับทางเหนือเอิ้นยำไก่อีสานเอิ้นซั่วไก่ต้มซั่วซดน้ำโกโก้ผักแพรวหอมๆเราลืมบอกน้องเขาเอาผักแพรวมานำ ดับ น้อง ไปแล้ว <laughs> ขาดผักแพรวอะไรครับเมนูนี่เดี๋ยวจะหากันไหมบอกแล้วตากล้องให้หามาหามา ต้องมายิ้ม
<laughs> ใส่
โอ้ ครับระวังร้อน เตรียมผักขาผมลอกไก่เปื่อยๆเดี๋ยวซั่วใส่ใบกะเพราพร้อมมีผักแพรวครับผมเดี๋ยวหาผักแพรวกำลังให้ได้ครับมื้อนี้ กะเพราอยู่นี่เพิ่นงามอีหลี โอ้ย ครั้งแรกครับซั่วไก่ใส่ใบกะเพรา เอาก่อนอื่นสิมาย้อนอดีตกันจักหน่อยครับผม อันนี้บ่ได้ซิมโดนนะครับผมมันเป็นน้ำแดงครับน้ำแดง คิดฮอดเป็นสมัยกีฬาสีเลย <laughs> แสดงว่าซั่ว ขาวน้ำแดงครับผม นะครับประมาณ5 นาทีครับผม ตีนขาวๆเดี๋ยวสิซั่วให้แบบน้ำแดงต้องเลยมื้อนี้ เอาแบบสูตรอีสานครับผมแซ่บๆ โอ้มันกำลังจัดเตาย่างครับผม ดูบรรยากาศที่นี่ แต่เพื่อนเพื่อนบ่ได้นัดหมายนี่เยอะเลย ยุงแหม <laughs> ยุงเยอะครับผมบอกเลย ประมาณสักพักแล้วครับ10 กว่านาทีแล้ว หอมมากเลยตอนนี้ แต่ว่าเป็นไก่แบบไก่เนื้อครับผมที่เขาเจ้านิยมมาเฮ็ดไก่ย่างครับผม ไก่ย่างแบบส้มตำนำข้างทางครับ เปื่อยเร็วอยู่แล้ว น้องดำกินไปกับ Luk Esan เหนือมีเมนูใส่ครับผมกำลังล้างเลย สายยางสีดเข้าไปเลยครับผม อ๋อย่างใส่ด้วย ทอดยัง
ซอสฝาเขียว
มาครับผมรสดีนิดหน่อยครับ
ไม่เค็ม
ทางเหนือเพิ่นสิเจ้าใส่นิดๆหน่อยๆนะครับผมคือผมปรุงเลยผมสีใส่บึ้มๆบ่ำๆน้ำปลา2หยด <laughs>
กลัวเค็ม
กลัวเค็ม นิ่มเกิน ไปแล้วครับผมน้ำตาล นี่แป้งนัวเฮาครับผมทางเหนือเขาเอิ้นหยัง
ชูรสพี่
ผงขาวบ่
ชูรส
ชูรส
<laughs> ครับ
<laughs> โอ้ทางลาวเอิ้นแป้งนัวเนาะอีสานเอิ้นชูรส
แค่นี้ครับ
แค่นี้โอเคครับผมเกลือหน่อยนะเว้ย นั่นแหละ นั่นแหละประมาณ10 เม็ดครับผม <laughs> คลุกมาที่นี้ ตอนนี้เตรียมผักมาเรียบร้อยแล้วนี่ครับขาดบ่ได้ ยำทางเหนือแต่อีสานเอิ้นซั่ว ผักแพวแล้วก็ใบขิง มาครับปิดแก๊สแล้วครับผมเดี๋ยวติดตักออกมาแล้วก็ฉีก ตักเลย ให้น้องดำจัดครับผม กินไปด้วยกันกับ Luk Esan เหนือ ไก่บักโจนเฮาไก่พันธุ์เนื้อครับผมโอ้ขาสิหลุดล่ะ เปื่อยมาก เดี๋ยวเสียกระดูกออกกันครับผมแล้วก็รอเบิ่งน้ำซุปเฮาโอ้ยสดกันโกกๆ ทำยังไงครับผมโอ้ยังร้อนอยู่เลย แต่เป็นไก่บ้านนี่สุดยอดมากไก่แบบนี้มันต้องเป็น ข้าวมันไก่ครับผมไก่ต้มน้ำปลาประมาณนี้แหละ แต่กระดูกหม้องมันสิออกเบิดครั้งเดียว <laughs> ร้อน <laughs> โจ้ยบักโดนเด้นี่ ต้องฉีกเนื้อครับผม บ่ต้องใช้มีดครับออกเลย แต่ก็ใช้มือบ่ได้มันร้อน มันมีสันนอกสันในคือจั่งงัวเลยตัวนี้นี่อันนี้อกนอก อกใน ถ้าเป็นไก่บ้านสมัยแต่ก่อนนี่ปิ้งนี่กับเนื้อแห้งจักไผเป็นไผผมหมักแต่เกลือก็พอแล้ว สิกินเนื้อมันมันมันบัดทีนี้ไก่ตีแฮ่งแซ่บคัก ร้อนครับผม Luk Esan เหนือเจอกับ Luk Esan แท้เป็นจั่งใดมื้อนี้เอาสูตรเหนือบ่สูตรเหนือผมว่าสิรสชาติข้มกลมกล่อมดีครับแต่ว่าสิบ่เข้มข้น
เอาอีสานเลย
ต้องเจอสูตรอีสานแท้ๆเลยล่ะ รับรองเนื้อหน้าผากไหล อันนี้แฮ่งแซ่บเลยนี่ห้ามถิ้มครับนี่ นี่ล่ะทีเด็ดเลยหม้องนี้กระดูกอ่อน เสียงฝนมาแล้วครับผม นี่คืออยากให้มันชิ้นสวยก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ซื่อซื่อครับผม ถ้าธรรมดาง่ายง่ายก็ขูดขูดเอาโลด จั่งซี้ค่อยจะเล็มเอาครับผมมาโชว์หม้องที่เราออกมาก่อนเนื้ออก ข้าวมันไก่นี่บ่ค่อยแซ่บครับตรงนี้มันสิแซ่บตรงน่องนี่นี่เลาะนี่ครับข้าวมันไก่ แม่นบ่ ลืมตัดเล็บ โอ้โฮอยากบอกเลยครับผม เอาไว้เลยหม้องนี้ไว้ท่ายำกุดๆ ข้อก็เอาไว้เลย โอ้ย
หลุดมาเลย
หลุดเลยครับผม จะเป็นฉ่ำๆจักหน่อยครับผมแต่ว่าอร่อยมาก ดากมันนี่ขอเด้อนี่เด้อจองไว้ก่อนสลักชื่อไว้อยู่บ่
บ้า
ว่าซั้น
เอาแค่นี้ซะ
ของแซ่บเด้อมื้อนี้ครับ ไปซิมโครงไก่กันมาแล้วมื้อนี้รอเบิ่งในคลิปครับผม โคตรเด็ดเลย นี่ครับต้องเอาออกทุกอย่างเลยมันสิแซ่บครับผมยามเราซดอย่าให้มันสะดุด สะใจดี คนอ่อนก็ อากาศฝนตกตกมากินเหล้ากับ น้องน้องมิตรภาพที่ดีดีมันสิมีความสุขครับผมแล้วก็เฮ็ดกับแกล้มสู่กันกินไปจั่งซี้ ความสุขที่สุดครับผม หนังมันสิเอาไว้จั่งซี้เลยสิบ่เฮ็ดให้มันแตกคัก ไผมักจั่งใดก็หยิบเอาเลย ปุ๊ด ปุ๊ด นี่คือได้ชิ้นเรียบร้อยเบิดแล้วนี่ส่ำนี้ ปุ๊ด แต่ตีนก็ได้คือเก่าไผมักยำครับ อ๋อแต่ส่ำนี้สุดยอดเอาถ้วยมา ผมสิแยกใส่ให้เบิ่ง นี่คือผ่านแล้วเดะนี่ ตรงนี้คือผ่านแล้วครับนี่ ผ่านขี้มือผมแล้ว บ่แม่นผ่านหยังเดะ อ๋อมันได้หน่อยตัวนี้ ปีกมาโชว์กันเอาปีกออกเพียงใดปีกนี่ มีดูกน้อยพร้อมเด้ ครับ เปื่อยๆเลยแหละปลายมันสิบ่เอาครับผม กินมีกระดูก ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว ทีเด็ด คอมันเด้อครับผมอย่าลืมคอ หัวมันเราสิใส่จั่งซี้เลยจั่งสิคือไก่ห้ามกินเด้อเนี่ยไว้ถ้าเบิ่งมันเป็นไก่ครับ แต่ ทางหัวสิบ่ค่อยถนัดปานใด ดึงปื๊ดๆปัดๆบ่ได้ เฮ็ดดีดีแล้วปรุงเค็มซ้ำติ กินบ่ได้ซ้ำ <laughs> เอารอเบิ่งครับมีผักแพวมีใบขิงพร้อมเดี๋ยวสิบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง ข้าวเหนียว ตำแตงโลด ตำอยู่บ่แตงเรา
ตำแล้วมีหยังตำแตง
สดโล่งๆก็สุดยอดแล้ว
ตำแตงใส่ตั่ว
แซ่บนั่นแหละ เชฟโน้ตตำเด้อ
โอเค
ไว้เอาเขือเทศมาอยู่ โอเคครับเดี๋ยวมันสิยาวไปอยู่ไปก่อน ครับง่ายๆเราดูออกหมดทุกอย่าง โอเคครับรอเบิ่ง ขั้นตอนต่อไปโอ้ยน่ากินมากครับผมใส่ย่างไหม ฝีมืออีหลีครับรุ่นนี้แสดงว่าปิ้งย่างบ่อยเดะนี่ไฟสิอ่อนๆเรื่อยๆเลย มักแบบรสชาตินิ่มๆนวลๆพร้อม เด็ดมาก น้ำจิ้มหมูเราก็เรียบร้อยอาทิตย์นี้เราสิมีตำแตง ฝีมือเชฟโน้ตครับผม ลงปิก โอ้ น่าแซ่บอีหลี มาเดี๋ยวชิมน้ำจิ้มให้น้องก่อน น้ำจิ้มสูตรเหนือใส่แคนพร้อมนี่บ่นี่ ขามเปียกครับผม โอ้เด็ดเลยเด้นี่ ครับผม ออกเปรี้ยวๆนัวๆในการมันหวาน ครับพอแล้วเดี๋ยวนำขามเปียกออกมาเรื่อยๆแล้วที่เด็ดนะครับรอเบิ่งซั่วไก่นี่ เนื้อชิ้นใหญ่ๆสิบ่ฉีกเลยครับผมเอาช้อนสักเอาเลย นี่ต้องมีหัวพร้อมเป็นตัวเหมือนเดิม
ใส่ตอนบ่
บ่ ตำแตงไว้ซดน้ำบ่ใส่ตอนครับบ่อยากฉีก โอ้ น่ากินมาก กระโดดมาว่าทีโรยลงฝาเลย
ไม่ใส่ไหนเหรอ
<laughs> ใส่สองรอบบ่ตัวอ้ายแล้วนี่
จักละลืม
เอ้า โอ้แต่เผ็ดมากเลย โอเคเดี๋ยวเราชิมกันครับผม เอาเบิ่งมาที่นี่ ชิ้นใหญ่ๆเลยดำ ชิ้นน้อยกินบ่สะใจ นั่นนะครับผม แซ่บเด้อตำแตง
โอ้เสียบครับบ่เสียบให้เหยียบหนาเลยเห็ดกินตับตกเตียงเลย
เอาควันเลยสันตีนควันเลย
อีหลี <laughs>
มานะครับผมย่างใส่น้ำกันครับ รอซั่วไก่ปิดท้ายแซ่บกินพร้อมกันนี่แหละ
โอ้เสียบดี
ต้องกินข้าวเคียงด้วยเขาว่ามาขอลองครับขอลอง
เสียบแม่น
เดี๋ยวกินแบบยังบอนยังบ่จิบ บ่มีกลิ่นเลยก็ พอดีเป๊ะเลยมันมากเลยใส่ บ่ขมครับผมแซ่บมาก ไหนโอ้ฝีมือฝีมือ หมักแล้วพอดีเลยไหม กลมกล่อมหวานนัวๆ เค็มพอดี ความขมเริ่มมาแล้ว <laughs> มาลองจิ้มเบิ่งครับผมกรอบ
ให้ผม
นี่แล้วพอดีพอดี ครับ มาเลยครับผม แกงนัวเขาเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำน้ำครับผมนี่
มิชลินเราเขา
ข้าวเหนียวร้อนมาโหลดนี่มาที่นี่กับใส่ย่าง
อย่าไปเจ๊หลายเนาะ
แซ่บมาก ตามด้วยใส่กับกรอบ กับแจงไม่เผ็ดนัวๆ นี่นะ เป็นแล้วล่างเลยมาตรฐานแบบนี้ โอ้แซ่บใส่กันเลยกรอบ มันหอม มาครับที่ลงมือกันแล้วเริ่มจากใบขิงครับผมตัดปลายออกก่อนมันแข็ง ทางเหนือเขาเอิ้นยำนะครับผมใส่บักแคนพร้อมอยู่บ่
ไม่ใช่ครับ
บ่ใส่เนาะ อ๋อ นั่นล่ะพอดีเลย คิดฮอดซุปหน่อไม้เด้ครับแต่ว่าใส่ซั่วก็ได้ครับผม หั่นให้มันคล่องว่าหั่นแหน่แจ๊บๆนี่อายครับอายแล้วก็สิมี
คนสวยนู่นเลย
นี่ครับผม ผักใบกะเพราครับผมครั้งแรกที่ผมสิเคยใส่นะครับผมแต่ก็บ่เคยใส่ขาดบ่ได้คือผักแพรวอยู่แล้วทางเหนือเอิ้นหยังนี่
จำไม่ได้พี่
เขาเอิ้นผักไผ่เดะนี่ แม่นบ่
ผักไทย
โอเคแล้วก็หั่นอันนี้นำ ธรรมดาเขาเจ้าฉีกเอาครับมันจั่งสิหอมแต่ว่าหั่นเอาแฮ่งหอม เพราะฉีกมันบ่ละเอียดทุกใบ
ช้าคือสุด
ลงนี่เลยครับ เอาใบใหญ่มาแต่ฉีกนำ แล้วก็หอมเราสิมีหอมเปรย์กับต้นหอม รับรองเด็ดนี่ที่เด็ดครับผมขาดบ่ได้ถ้าซั่วถ้า
ผมว่าเปลี่ยนเลย อันนี้ว่าคือ
จุ่มเป็นอยู่เว้ย <laughs> ว่าซั่น โอ้สินพอดีพร้อมสวยงาม เอา ต้นหอมหอมเปรย์ไว้ที่นี่บ่ต้องใส่หมดก็ได้ครับผม เอาพอดี นั่นแหละพอ เน้นหอมเปรย์เยอะๆ อ๋อหอมผักแพรวอีหลีครับตอนนี้ เดี๋ยวสิอุ่นน้ำซุปในหม้อร้อนๆมาแล้วก็ ปรุงกันครับผมเตรียมหอมก่อนตรงนี้ นั่นแหละ โอเคครับผม เบิ่งเจ้าของบ้านมาแล้ว น้องบีครับน้องบีครับผม
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศได้ดีฝนตกทุกวันจอยลงเลย
ครับ
บ้าแม่นบ่ <laughs> โอเคโอเค
มาพี่ นี่ครับเนื้อชิ้นใหญ่ๆเขาสิบ่ทำลายมันเลยแต่กระดูกบ่มีครับผม มีถึงอก สันนอกสันในเลย หัวเขาสิให้มันแบบให้มันคือเป็นไก่เหลือไว้ซื่อ แต่รับรองว่ามีกระดูกครับ เติมน้ำรอก่อนทีนี้มาชมน้ำซุปเขาอุ่นมาร้อนๆเนี่ยนี่ เทลงไป เดี๋ยวเทซุปก่อนเขาสิหูได้ปรุงถึกโอ้ยอย่างนี้ มาเทซุปเทซุป ดีไหม มันกลมกล่อมแล้วแต่มันบ่ทันละเปรี้ยว นะที่นี่ การเฮ็ดซั่วเราน้ำมันร้อนบ่ครับอย่าเพิ่งใส่พวกข้าวคั่วพวกอัน ใส่บักนาวก่อน ใส่ข้าวคั่วมันสิอืดโอ้เรียบร้อยครับผม ให้มันแหลมครับเพราะว่าเราใส่บักขามเปียกใส่ใบบักขามอ่อนแล้ว สูตรผมนี่สะใจครับผม เปรี้ยวสะใจไปได้ทุกที่ อันนี้แม่ตำเองครับนี่รับรอง
แม่นบ่แม่นยายกึ่งตำบ่
ว่าแล้วแม่นะ ข้าวคั่วเข้าประเทศนี้เพราะว่าน้ำมันอุ่นแล้ว เดี๋ยวปรุงไปเลย ใบกะเพรานี่ใส่ก่อนเลย เพราะน้ำเขาบ่ค่อยร้อนครับแล้วมันสิ บ่หอม ฝาลงไปครับ
หล่น
ยังบ่พอ นี่ครับผมมันจะมีที่หั่นไว้นะครับผม ใบขิงแล้วก็ผักแพรวหอมๆ แล้วก็หอมเปรย์หอมบัว สดกันสะใจขนาดใด แต่ถ้าบ่ฉีกนี่มันสิบ่ค่อยเข้าเนื้อปานใดแต่ว่าเราเน้นให้แบบให้มันดูดีครับผมเอาชิ้นใหญ่ๆ ลืมตัวนี้ผงชูรสเท่าเด้ ว่าตอนต้มยังบ่ได้ใส่เลยครับใส่แต่เกลือกับ รสดีนิดหน่อย กะให้เบิ่งเลยนี่ สิบ่ใส่หลายครับผมใส่หลายคอแห้ง ช้อนบางๆพอ เดี๋ยวซดกันครับผม นี่ครับซั่วไก่ก็ผิดแต่บ่แม่นไก่บ้านครับผม ซั่วเหนือนี่ใส่หยังแหน่ ใส่บักแคนบ่
ใส่ ใส่ครับแต่ตำเหมือนพริกลาบครับ ใส่เหมือนปรุงเหมือนกันเลยแต่ฉีกเนื้อออก
อันนี้ก็ฉีกอยู่แต่บ่เน้นให้มันมุนซื่อ สุดท้ายต้องแบบจั่งซี้ล่ะ
คำใหญ่ๆเลย
คำใหญ่ๆเนาะนี่คำเดียวไปเลยจั่งซี้นี่ ผักแพรวหอมมากเลย อันดับหนึ่งตอนนี้นี่ก็สู้ผักแพรวบ่ได้ครับกลิ่นมันนี่แรงที่สุดเลย
หอมมากครับ
หอมที่หนึ่งเลย แต่เวลาเราซดยำไปถึงใบขิงใบกะเพรานี่มันก็สิหอมขึ้นมาตื่มกัน ตีนก็มีเด้นี่สองตีนครับผมแต่บ่ได้ตัดเล็บให้มันซื่อ อู้ยหกมาเทศครับ แซ่บมาก ไปน้องเขาลองเลยมา ปรุงเทื่อเดียวก็จบเลยครับ Luk Esan เข้มข้นอยู่แล้ว เป็นไง
แซ่บครับ
ให้น้องบียืนยันกันนะลองมั้งครับผม โอ้
แซ่บ
เอาความจริงครับเอาความจริงเออแน่นอนต้องแรงๆหน่อยนะครับเนาะ
เปรี้ยวนำเลย
แซ่บ
นะ กินเลย เดี๋ยวขออนุญาตคำใหญ่ๆครับผม ลองเนื้อไก่แบบไก่พันเนื้อ มันถือใบขิงถือใบ ข้าวเหนียวมาจ้ำรส ถือใบขิงก็ซุปหน่อไม้เลยไหม เด็ดเด็ดมากเด็ดมาก โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงเลยครับผมจัดเมนูให้น้องๆน้ำเต็มหม้อเลยพี่ ให้ของมันไก่ติดต่อเลยนี่คำใหญ่ไม่ยุ่ไปฉีกไหมล่ะ
อกไก่แล้วกันนะครับ
เป็นไหนเป็นไหน แต่น้ำเขาบ่ฮ้อนปานใดเนาะต้องฮ้อนๆแบบ
แซ่บครับแซ่บไปดีครับ
นี่ฝากช่องน้ำ
ช่องเลยครับช่องกินไปด้วยกัน Luk Esan เหนือครับ ขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยน้องบีวที่นี่ เจ้าของบ้านไอ้ตักไห้มะนี่ <laughs> หัว หยอกหยอกหยอกครับผมเรียกเอาเลย ต้องไก่บ้านเนาะเนื้อเหลืองๆแบบ จานนี้ก็บ่ผิดหวังครับรสน้ำซุปเฮามันได้ครับผม เห็นไหมเอาเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยมาขายชิมแน่นอนเด้นี่ นะครับปิดท้ายด้วยแบบเราที่กินกันแบบปกตินะครับผม หนังมันอยู่ไสอ๋อรับรองว่ามีกระดูกจักชิ้นครับอยู่นี่ใบกะเพราก็ส่งกันไปเรื่อยๆเลยแบบแซ่บมาก โอ้อยากลองอยู่แหม มา
ที่เดี๋ยวตำหนักนะ
นี่ ต้องแบบนี้ครับผม คอไก่ แซ่บมากซดน้ำมันจะหอมผักแพรวหอมใบขิงแบบ สะใจสุดๆ อีก สุดยอดอีหลีครับผม ชิ้นใหญ่ๆอกไก่ กับน้ำ นะ นะฝีมือเชฟโนต ตามด้วยตำแตงครับผม บรรยากาศฝนตก ความแบบได้ตึง ปิดท้ายด้วย ย่างใส่ จิ้มแจ่ว อุ้ย ข้าวเหนียวมากเลยครับผม ข้าวเหนียวมันผ่อนสุดยอด ชอบมาก